เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่คาใจใครหลายคนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะใครที่ชอบกินไก่นะครับ ก็มักจะเกิดความสงสัยกันนะครับว่าจุดสีเหลืองๆที่อยู่ในตูดไก่ที่เรามักจะสังเกตเห็นกันนะครับ มันคืออะไรกันแน่ และมันสามารถกินได้หรือไม่ ซึ่งบางคนนะครับเห็นแล้วถึงกับร้องอีแล้วก็ไม่กล้ากินกันเลยทีเดียว และในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเฉลยถึงคำตอบนะครับให้กระจ่างกันนะครับว่าจุดสีเหลืองดังกล่าวนั้น มันคืออะไรกันแน่บอกได้เลยว่ารู้แล้วถึงกับหายสงสัยแล้วก็ต้องเปลี่ยนความคิดกันเลยทันที เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะเราไปติดตามชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่ชอบกินไก่ก็มักจะเกิดความสงสัยไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับจุดสีเหลืองๆที่อยู่ในตูดไก่นะครับที่เรามักจะสังเกตเห็นกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับแล้วมันสามารถกินได้หรือไม่ แถมบางคนนะครับยังมีความเข้าใจผิดอีกด้วยนะครับว่ามันอาจจะเป็นมูลของไก่หรือเปล่านะครับแต่ว่าแท้จริงแล้วบอกได้เลยว่าทุกคนนะครับที่คิดแบบนี้เข้าใจผิดกันเต็มๆเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนที่ไก่เอาไว้ขับถ่ายนะครับแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอน โดยก่อนหน้านี้นะครับในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์โพสต์จากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะครับที่ได้ออกมาโพสต์ภาพของตูดไก่ย่างนะครับพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าชอบกินตูดไก่มาก แต่อยากรู้ว่าไอ้เหลืองๆนี่มันคืออะไร พอกินแล้วมันจะอ้วก ซึ่งงานนี้นะครับก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว แถมหลายคนนะครับก็ยังบอกด้วยว่าชอบกินส่วนนั้นมาก เพราะว่าจุดนี้แหละคือของดี และนอกจากนี้นะครับก็ยังได้มีผู้รู้เข้ามาไขคำตอบอีกด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วส่วนนี้นะครับมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า uropygial gland นะครับหรือว่าต่อมไขมันสัตว์ปีกที่ใช้เคลือบขนของพวกมันนั่นเอง ซึ่งสัตว์ปีกบางชนิดนะครับก็มีกลิ่นที่รุนแรงก็เพราะว่าการที่จะป้องกันภัยจากศัตรูนั่นเองครับ และในขณะเดียวกันนะครับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็นักสื่อสารวิทยาศาสตร์ ก็ได้มีการออกมาให้ความรู้ผ่านทางเพจ Facebook นะครับโดยได้ระบุว่าจริงๆแล้วก้อนสีเหลืองๆของตูดไก่นั้นเป็นอวัยวะพิเศษที่มีชื่อว่า Bursa of Fabricius นะครับซึ่งเป็นอวัยวะต่อมน้ำเหลืองที่มีกลุ่มเซลล์ภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับทำหน้าที่สร้างแอนติบอดีแล้วก็เข้ากินทำลายเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสนะครับทำให้ไก่ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆได้นั่นเองครับ และทางนี้นะครับสำหรับส่วนนี้ของไก่นะครับก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อการที่คนเราจะนำมาบริโภคแต่อย่างใดนะครับเพียงแค่ต้องทำให้สุกสะอาดเท่านั้นนะครับแล้วก็อาจจะต้องระวังเรื่องที่ตูดไก่นั้นนะครับมีไขมันสูง และก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพอีกด้วยและอย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ทางด้านของอาจารย์เจตนะครับก็ได้เคยโพสต์อธิบายเรื่องทำนองนี้ไปแล้วนะครับซึ่งตอนนั้นก็ได้มีข่าวลือออกมาว่าการกินตูดไก่บ่อยๆจะได้รับเชื้อไวรัสตับอักเสบบีนะครับแล้วก็ทำให้เป็นมะเร็งตับได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงนั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์